ชนะมุน เนียงบานจุบหนึ่งบองมะนอง เจริญแค่กันลอง บองบานจุบแต่ใส่โป ตึกพเนกโซกา ลำพึงอีนาให้เล่า เนียงจำมือเพลา บัดจีบนอเปียกสัญญา คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตักนานนาน ค่ะก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านนะคะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะวันนี้จิมก็มาในเพลงเขมรนะคะเป็นอ่า เป็นอ่าภาษาพื้นถิ่นนะคะพื้นฐานพื้นบ้านของจิมเองนะจิมก็เป็นเขมรนะคะจิมเป็นเขมรนะคะแต่ไม่ได้เป็นลาวเป็นสวยนะคะจิมฟังไม่ออกนะคะภาษาสวยนะภาษาลาวฟังออกนะคะภาษาอีสานเนาะแล้วก็เป็นเขมรพูดเขมรนะคะกับตากับยายคนแก่ๆคนเฒ่าแถวบ้านก็จะพูดภาษาเขมรนะคะแล้วก็ลาวก็จะฟังออกแต่ไม่ใช่สวยนะคะภาษาสวยนี่ฟังไม่ออกเลยนะคะฟังออกเป็นบางคำนะคะเพื่อนๆก็เลยวันนี้มาร้องเป็นเพลงเขมรให้ เพื่อนๆฟังนะคะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะในหัวข้อบอนสีที่มันอ่ามันเป็นถั่วงอกมันเป็นเลื้อยๆนะคะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้ต้นตั้งต้น ต้นแกนต้นแคระต้นแข็งแรงนะคะต้องทำยังไงนะคะแต่ที่มันเป็นเลื้อยๆมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะจิ๋มจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่เลยนะคะ อ่า บอนที่เป็นเลื้อยๆของจิ๋มเองนะคะสาเหตุนะคะก็คือเกิดมาจากอ่า เรานะคะเพาะเพาะไว้ในกระปุกหรือในกะละมังแล้วเราเอาถุงครอบไว้นะคะแล้วทีนี้ น้องโตขึ้นมาแล้วเราไม่ได้เอาออกนะคะเพื่อนต้นนี้เลื้อยยาวเป็น อ่าอ่า สายบัวเลยนะคะบัวแดงเลยนะคะนี่นะคะอันนี้เป็นจากรุงเดนมาร์กนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะที่น้องเลื้อยอย่างนี้นะคะเดี๋ยวใบใหม่มาน้องก็จะจะอ่าเตี้ยเหมือนเดิมนะคะเราก็ตัดอ่า ยอดกิ่งตัวนี้ออกไปนะเราก็จะได้บอนเตี้ยเหมือนเดิมนะคะตอนนี้น้องเลื้อยให้น้องเลื้อยไปก่อนนะคะ อาที่มันเลื้อยอย่างนี้นะคะพอจิ๋มช่วงนั้นนะจิ๋มก็บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะจิ๋มไปเกี่ยวข้าวนะคะแล้วทีนี้จิ๋มก็เลี้ยงไว้ในกระปุกนะคะแล้วทีนี้จิ๋มก็เลยไม่ได้มาเปิดดูเนาะน้องก็เลยเลื้อยไปเลยทั่วเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็น อุปกรณ์หรือภาชนะที่จิ๋มเพาะนะคะ นี่จิ๋มก็จะเพาะไว้ในนี้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้อ่านี่เป็นไก่สุดสงวนนะคะกำลังกำลังน้องกำลังจะงอกนะคะ แล้วทีนี้ พอเขางอกมาอย่างนี้แล้วนะคะ เขาจะมามาดันอยู่ตรงฝาตรงนี้เนาะแล้วทีนี้เขาก็ไม่มีที่ไปนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นเลื้อยนะคะเขาก็จะเลื้อยถ้าเพื่อนๆไม่เอาออกเขาก็จะเลื้อยไปทั่วในนี้แหละค่ะทีนี้จิ๋มเปิดมาเลย มันก็เลื้อยเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยยาวมากนะคะเลื้อยเป็นประมาณนี้เลยจิ๋มก็เพิ่งจะเอาออกมานะไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เขา เจริญเติบโตไปก่อนแล้วยอดใหม่หน่อใหม่ออกมา เราก็ค่อยตัดอันนี้ออกไปนะคะ ขอให้เขาแข็งแรงก็พอนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นไก่สุดสงวนที่จิ๋มผ่าไปนะคะ ที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูอยู่เนาะ อ่าก็จะมีชิ้นแข็งแล้วก็ชิ้นอ่อนนะคะ อยู่บ้างนะคะ ชิ้นไหนแข็งก็ คือน้องยังไม่งอกนะคะ นี่ก็กำลังนะคะ มีงอกอยู่นะคะ หลายชิ้นอยู่เหมือนกันรากกำลังงอกเนาะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ อ่าก็จะปิดไว้เหมือนเดิมก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะสาเหตุที่มันเลื้อยมันเลื้อยมันคลานไปนะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ต้นแคระนะต้น ต้นไม่ใช่ต้นแคระหรอกต้นตั้ง ต้นแข็งแรง ต้นสมบูรณ์ไม่มันจะไม่เลื้อยยัวเยียนะคะ เราต้อง พอเขา ออกมาประมาณใบหนึ่งนะคะ เราต้องรีบเอาออกนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ประมาณแบบนี้ก็จะแข็งแรงดีเนาะ พอแต่เขาโผล่โผล่ขึ้นมายังไม่ใบยังไม่บานนะคะเราก็เอาออกมาเลยนะคะ เอาออกมาไว้กับกระถางอย่างนี้นะคะ เอามาชำไว้ก่อนนะคะ เหมือนกับที่จิ๋ม เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วเนาะเอามาชำไว้อย่างนี้ก่อนแล้วใส่ดินนะคะ แล้วก็รดน้ำ น้องก็จะต้นเตี้ยนะคะ ไม่เลื้อยไม่คลานไปไหนนะคะ ก็จะต้นเตี้ยสมบูรณ์แบบนี้นะ จากนั้นเราก็เอามาลงกระถางเล็กแบบนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆนี่นะคะ เอามาลงกระถางเล็กแบบนี้นะคะ น้องก็จะต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ จิมก็จะมีอ่าบอนไกรเซอร์กับเดนมาร์กเยอะมากนะจิมเป็นแม่ค้าบอนบ้านนะคะบอนเดนมาร์กกับไกเซอร์นะเพื่อนๆอยากได้ทักมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่เยอะมากมีแต่ไกเซอร์กับเดนมาร์กทั้งนั้นเลยจิมขยาย ขยายพันธุ์ไว้นะคะสำหรับท่านที่เอ่อ เป็นมือใหม่ยังไม่มีนะคะ หรือว่าท่านที่มีแล้วนะคะ แต่อยากมีอีกก็ <laughs> ทักมาได้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นอ่าบอนบอนลูกไม้นะคะ ไม่ใช่บอน ไม่ใช่บอนเอ่อ บอนบ้านนะคะ นี่คือลูกไม้นะเราก็รอลุ้นลุ้นสีเขาหรือจะเขียวอย่างนี้ไปตลอดเราก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนต้องรอดูนะคะ อาจจะ เขียวขาวก็ได้นะคะ นี่ใบสุดท้ายกัดมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนนี่นะคะ รอลุ้นกันนะคะ นี่นะจิมก็จะใช้ อ่าแก้วแบบนี้นะคะ มาปลูกอ่ะเพราะว่า อ่าต้นเล็กจิมเยอะมากนะซื้อจิมซื้อกระถางไม่ไหวนะคะเพื่อนใช้แบบนี้เลยนะคะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆอยากได้หรือ อ่า จะส่งจะส่งให้นะจิมก็จะส่งไปทั้งอ่ากระถางแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยส่งไปทั้งกระถาง ห่อหุ้มแล้วก็ส่งไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะมันง่ายดีนะคะ มันเบาด้วยนะคะเพื่อน เราก็ปล่อยให้รากเขาเดินอยู่ในนี้เลยนะเราจะได้ไม่ต้องรื้อเข้ารื้อออกนะคะเพื่อนๆนะจิมก็คิดแบบนั้นนะคะ ก็เลย เอามาใส่แบบนี้ดีกว่านะกระถางใหญ่มันก็หนักเนาะเพื่อนๆใส่ดินเยอะนะคะ มันก็เปลืองค่าส่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบอนดำสตูลที่จิมได้มานะคะ ตอนนี้น้องก็ออกมาสองใบแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ นะคะ อ่า บอกเคล็ดลับเพื่อนๆไปแล้วเนาะอยากให้ต้นน้องตั้งน้องตรงน้องแคะนะคะ ก็รีบเอาออกนะคะ อันนี้เป็นเพราะว่าจิมไม่มีเวลาเอาออกนะคะ ก็เลย <laughs> เลื้อยยาวมากนะคะ นี่เลื้อยยาวเฟื้อยเลยแต่ไม่เป็นไรเนาะส่วนกระถางนี้ก็จะเป็น ลูกไม้เพาะเมล็ดนะคะ กับชิ้นผ่านะ ชิ้นผ่าเดนมาร์กนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ จะมีนะคะ อันนี้คงจะเป็นร่อนทองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีลูกไม้บ้างนะคะ ผสมกันไปเนาะนี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลูกไม้นะคะ นี่หลายอย่างนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอ่า นางเสือดาวก็ได้นะ ปนๆกันไปค่ะ จิ๋มต้องรอให้ใบ <laughs> ใบเขา กัดจริงๆนะถึงจะมองออกเพราะว่าจิ๋มเพาะไว้ปนกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆ อ่าวันนี้นะคะ จิ๋มจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือเพชรพันล้านนะคะ ออกมาสองใบแล้วนะคะ อ่าจิ๋มจะมาปล่อยนะคะต้นนี้นะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะ คลิปจิ๋มนะคะ คือจิ๋มจะมาปล่อยต้นไม้ก็จะมาปล่อยในคลิปมาใครดูคลิปก็ถึงจะได้ต้นไม้นะคะ บางที ถ้าปล่อยในคลิปแล้วไม่มีคนเอฟจิ๋มก็จะไปอ่าถามอ่าถามลูกลูกค้านะลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าจิมเองนะคะ เพราะว่าท่านลูกค้าทุกคนก็บอกเอาไว้นะคะ ถ้าว่ามีต้นอะไรก็จะให้ทักไปนะจิมก็จะทักไปถามว่า ต้นนี้มีหรือยังสนใจต้นนี้ไหมจิมก็จะถ่ายรูปไปให้ดูนะคะ ก็จิมก็จะขายเป็นลักษณะนั้นนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ขายในกลุ่มบอนสีแล้วนะคะ เนาะ จะขายแบบนั้นเอานะคะ นี่ค่ะ จะมี นี่นะคะ เพชรพันล้านนะคะ กับ เพชรพันล้านมีอยู่สองสามต้นค่ะ แต่ว่าต้นนี้มีต้นเดียวนะคะ อันนี้เป็นเสือดาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นนางเสือดาวนะคะ นางเสือดาวนี่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เพชรพันล้านก็สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ จิมจะปล่อยนะ ลองทักมาดูนะคะ ใครยังไม่มีใครอยากได้นะคะ นี่นะคะ ต้นประมาณนี้นะคะ รวมส่งแล้วนะคะ เพื่อนๆอ่าเจ้าอื่นอาจจะ ถูกกว่านี้นะคะ แต่ก็มีค่าส่งเนาะค่ะสิบหกสิบเจ็ดสิบก็ว่าไป อันนี้จิ๋มรวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้อง มีสองใบแข็งแรงแล้วนะคะ เป็นนางเสือดาวนะคะ จิ๋มก็มาแบ่งวันนี้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆแล้วก็ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่มันยั่วเยียยาวยั่วเยียนะคะ <laughs> มันก็คือมันหาเอ่อมันหาที่แสงแดดแล้วก็มันหานี่ที่อยู่นี่แหละค่ะ มันก็เลยยาวยั่วเยียเนาะเพื่อนๆต้องให้มันอยู่เป็นแดดรำไรนะบอนสีเขาจะชอบนะคะเขาถึงจนเขาถึงจะเตี้ย ต้นแข็งแรงใบแข็งแรงแบบนี้นะคะ เราก็ จิมก็ไม่มีความรู้อะไรมากหรอกค่ะ จิมก็เลี้ยงเป็นประสบการณ์ แล้วก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ พอรู้งูงูปลาปลานะคะ พอรู้อยู่บ้างนะคะ ที่เลี้ยงเลี้ยงมานะคะ ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็ รอติดตามรอชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ